สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานสายตรวจฟุตบอล วันนี้เราไม่ได้มากาให้ดูเนาะแต่เราจะมาแนะนำเทคนิคการดูบอลสูง ครึ่งแรก ให้ดู ว่า มันจะเกิดขึ้นจริงไหม ดูยังไง เราจะมาดู คู่ออสออสเตรียดิวิชั่นสองนะฮะ คู่สเติร์มกราสแอม ว่าง่ายเหมือนลีกเยาวชนนะเนาะคู่เนี้ย คู่เนี้ยลองสังเกตดูดีๆนะฮะ ว่ามีอะไร ที่ ผิดสังเกตไหม คู่เนี้ย ฟันธงนะฮะ ว่าครึ่งแรกมีหนึ่งเม็ดแน่นอน แล้วเต็มเกมเกินสองลูกครึ่งแน่นอน แล้ว คอยดูคลิปให้จบเนาะแล้วผมจะมาเฉลยว่า ดูยังไงทำไมผมถึงมั่นใจว่ามีแน่ๆ แล้วมาดูกันต่อไปเนาะ ก็จบไปนะฮะครึ่งแรกก็มีหนึ่งเม็ด อย่างที่ผมบอก ในส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ย ก็เดี๋ยวดูท้ายคลิปแล้วกันว่าผมจะทำเป็น กรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้ดู ว่ามันดูยังไงเทคนิคดูยังไง ก็ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อให้ มีกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มเพื่อมาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมให้มันลึกกว่านี้ให้มันชัดเจนกว่านี้ก็ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ ผมปักหมุดไว้ก็เข้าไปกด เข้ามาพูดคุยกันได้เป็นกันเองครับผมไม่ ไม่กัดไม่กิน แต่ส่วนเว็บที่ผมอยู่วันนี้ก็คือ sbobet sbobet เว็บตรงเว็บหนึ่งที่ได้ลิขสิทธิ์แท้จากสิงคโปร์นะฮะ แน่นอนไม่อั้นแทงไม่อั้นจ่ายไม่อั้น แทงเท่าไรจ่ายเท่านั้น แล้วก็ขออนุญาตบอกก่อนนะฮะไม่ได้แนะนำให้ใครมาทำตามคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะฮะหรือว่าความบันเทิง โอเคเดี๋ยวเราไปดู ท้ายคลิปว่าผมผมผมดูยังไง แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจก็กดเข้าไปในกลุ่มกดเข้ากลุ่มมาได้เลยครับผม โอเคก็ขอบคุณครับสวัสดีครับผม